เคยรู้สึกนะ ว่าต่อให้เราทำดีแค่ไหน ก็ยังมีบางคนที่ไม่ชอบเราอยู่ดี นี่เป็นเรื่องจริงที่หลายคนไม่อยากยอมรับ แต่พอเราปล่อยวางได้ ชีวิตมันง่ายขึ้นทันที เพราะความจริงคือเราไม่สามารถควบคุมความรู้สึกของใครได้ แต่เราควบคุมความคิดและการใช้ชีวิตของเราเองได้ ทำไมเราควรหยุดหวังให้ทุกคนชอบ หนึ่ง ความจริงข้อแรก คนทุกคนมีเลนส์ของตัวเอง แต่ละคนมองโลกต่างกัน บางคนเติบโตมากับครอบครัวอบอุ่น เขาอาจมองคนรอบตัวในแง่ดี แต่บางคนผ่านประสบการณ์เจ็บปวด ก็อาจมองทุกอย่างในแง่ร้าย ดังนั้น แม้คุณจะทำดีที่สุดแล้ว คนบางกลุ่มก็ยังตีความคุณในแบบที่เขาเลือกจะเห็น สอง ความพยายามทำให้ทุกคนพอใจ เท่ากับการเสียตัวตนของตัวเอง ถ้าคุณพยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อเอาใจทุกคน คุณจะกลายเป็นคนที่ไม่มีใครรู้จักตัวจริงของคุณ เหมือนคุณใส่หน้ากากเปลี่ยนไปเรื่อยๆ สุดท้ายคุณเองก็เหนื่อย คนที่เคารพคุณจริงๆ ไม่ได้เคารพเพราะคุณเอาใจ แต่เพราะคุณเป็นคุณ สาม ความจริงที่เจ็บแต่ปลดล็อกใจได้ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อทำให้ทุกคนมีความสุขตลอดเวลา คุณเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตตามเส้นทางของคุณเอง และการที่บางคนไม่ชอบคุณ ก็ไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีค่า แต่มันแปลว่า คุณมีเอกลักษณ์ สี่ พลังการโฟกัสคนที่สำคัญจริงๆ สมมุติคุณมีเพื่อนสิบคน เจ็ดคนรักและสนับสนุนคุณ แต่คุณดันเอาเวลาไปเครียดกับอีกสามคนที่ไม่ชอบคุณเลย แบบนี้คุณกำลังเอาพลังชีวิตไปให้กับสิ่งที่ไม่สำคัญ ชีวิตเราสั้นเกินกว่าจะเสียเวลาไปทำให้ทุกคนในโลกพอใจ ห้า วิธีเลิกยึดติดว่าทุกคนต้องชอบเรา ยอมรับความจริงว่าคุณไม่จำเป็นต้องถูกทุกคนเข้าใจ ใช้เวลาอยู่กับคนที่ให้พลังบวก มากกว่าคนที่คอยดูดพลัง วัดคุณค่าของตัวเองจากสิ่งที่คุณทำไม่ใช่จากการยกมือเห็นด้วยของคนอื่น ตั้งคำถามกับตัวเองเสมอว่า สิ่งที่คุณทำตรงกับคุณค่าที่คุณเชื่อไหม ถ้าใช่ก็พอแล้ว เพราะในท้ายที่สุด คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อทำให้ทุกคนชอบ แต่คุณเกิดมาเพื่อทำให้ชีวิตคุณเองมีความหมาย เมื่อคุณเลิกหวังให้ทุกคนรักคุณ ชีวิตคุณจะเบา ง่าย และเต็มไปด้วยคนที่รักคุณจริงๆ ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณได้มุมมองใหม่ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ